ว.พ.กรุงเทพเฮ้ย ว.พ.กรุงเทพเฮ้ย
เมาชิบหายกูไปเข้าบ้านไม่ได้ พอจอดรถปั๊บนะรถก็เอาเข้าบ้านไม่ได้จอดหน้าบ้านปั๊บนั่งพวกแม่งอยู่หน้าบ้านตี 4 ตี 5อายก็ชิบหายกู ตั้งแต่บัดนั้นเนี่ยกูยังไม่ได้ไปเลยลูกเบี้ยเยอรมัน ใส่แล้วมึง ต้องใส่เลย
ไหนไหน
โอ้โล่งเลย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนช่วย นี่ ไหน
รับดีไหมลูกนี้ มันต้องได้นะลูกเนี้ย